หกทับอะไรมหกทับอะไร
หกทับหก
หกทับหกชั้นมหกทับอะไร
หกทับหก
สายอะไร สังคม วิทยาศาสตร์
สังคมค่ะ
สังคม มีเด็กกี่คนลูก
สามสิบหกคน
นี่ สามสิบหกคน วันนี้มาครบไหม
ไม่ครบค่ะเพื่อนละ
<laughs> เช้านี้คาบแรกให้ทำอะไรลูก
คาบแรกเรียนอังกฤษค่ะ
วันนี้เขาจ่ายตังค์รับตังค์เงินค่าจิปาถะเนาะ
เก้าร้อยค่ะ
บานเท่าไหร่
ค่ะ
รับรับเท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่
จ่ายเก้าร้อยค่ะ
จ่ายห้าร้อย
เก้าร้อยค่ะ
จ่ายเก้าร้อยรับเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบกว่าบาทจะไม่ได้
สองร้อยสามโอเคเขาสองร้อยสามสิบบาท โอเคครับสวัสดีครับ